เอาละวันนี้เราก็มาอยู่กับมันฝรั่งเผ็ด ดูดูมันสิเนี่ยน่าน่าน่ากลัวมึงสั่นเลยเชียว เอาล่ะ เราก็จะมาแกะกล่องเหมือนกัน นี่เป็นการลองกินครั้งแรกของผม แล้วผมก็ไม่กินเผ็ดซะด้วย มันจะเผ็ดสักแค่ไหนกันเชียววะ โอ้ สีดำละเห็นไหมเอ๊ะเอ๊ะกล้องเห็นอยู่นะ มันสีดำละทุกคน โอ้ดำไม่เยี่ยมเลย เราก็จะมา ดูกันนะว่ามันจะเผ็ดสักแค่ไหนกันเชียว แล้วมันก็มีบอกเลยนะ เนี่ย อือถ้าทุกคนอยากรู้มันแปลว่าอะไรแปลกๆกันเอานะ ผมเขียนไป ถ้ารอถึงสิบนาทีมันจะเป็นยังไง แล้วคำแรก ลองกินเลยแล้วกัน เออ อืม ตอนกัดรู้รู้สึกว่า เหมือนมันฝรั่งธรรมดานะ แต่แบบ พอกลืนแล้วทำไมลิ้นชาๆวะ เฮ้ย เอาอยู่นะ ลองลองอีกแผ่น ลองอีกแผ่น อืม ก็ไปก็อร่อยดีนะ รอมันจนถึงสิบนาทีเลย โอ้ย อืม เริ่มเผ็ดแล้ว เริ่มเผ็ดแล้วสิ ก็ใช้ได้อยู่นะ มันฝรั่ง รอ เพราะมันมีไอ้นี่ เนี่ย อยากรู้มากเลย รอสิบนาทีอย่างเงี้ยเหรอ เอาล่ะ งั้นมากินต่ออีก มันเหลือเยอะเลยแหละ อืม อร่อย ก็อร่อยนะ ไม่เห็นเผ็ดเลย เออ เออ ก็เผ็ดแหละ แต่ไม่เผ็ดมาก เป็นรสชาติที่ อร่อยดี ใช่ถึงจะเผ็ดนิดหน่อยแต่ก็อร่อยดี เอาล่ะงั้น ก็กรอไปจนกว่าจะถึงสิบนาทีแล้วกัน เอาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ถึงสิบนาทีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คือว่านะ ก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรนี่ หนึ่งล้านสโควิล ก็ไม่เท่าไหร่นี่ คลิปหน้ามาม่าเผ็ดนะครับทุกคน อยากดูก็ช่วยไลค์กันด้วยล่ะ แชร์ด้วยนะ บาย